สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับผมนี้ก็จะทำ deck profile ของ Star Dragon World สาย Prism Dragon หรือ Artola เลยครับก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนของผมก่อนนะครับผมที่เขาได้ ส่ง list deck Artola มาให้ผมนะได้ทำคลิปนะครับให้ผมยืมถ่ายคลิปนะ แล้วก็ผมก็ขอยืมเขามาแล้วก็มาปรับแต่ง deck นิดหน่อยนะครับเพื่อมาทำคลิปให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะอย่างแรกก็ใส่ buddy เป็นมังกรผลึกบินซิดลูใบหนึ่งนะครับผม เป็น buddy นะ มาดูที่ไซส์3ก็คือใส่ มังกรผลึกสวรรค์ผู้แวววาว อาโทราอเล็กแซนนะฮะใส่4นะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าตัวของ มังกรผลึกสวรรค์อัลโดอัลโทรานะครับ ใส่3นะครับ แล้วก็เป็นตัวใหม่ครับมังกรผลึกสวรรค์สีม่วงฟ้าอาโทรา แทนสไนท์นะครับ2ครับผม แล้วก็เป็นมังกรผลึกโลกสวรรค์อาโทราอาดามันนะครับ ติดไว้ใบหนึ่งนะ monster size 3ก็มีแค่นี้เลยนะครับ ต่อไปมาดูที่มันไม่มีไซส์1กับไซส์2แล้วไปดูที่ไซส์0เลยแล้วกันนะฮะ buddy ของเราครับมังกรผลึกบินซิสลู4ครับผม แล้วก็เป็นมังกรผลึกขาววิสลิง2ครับ แล้วก็มังกรผลึกแดงนิมุย2ใบครับผม monster ก็จะมีแค่นี้เลยนะฮะ ต่อไปมาดูที่เวทมนต์นะครับเวทมนต์ใบแรกใส่ Gemologist 4ใบครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นเวทใหม่นะครับ Eternity Ring นะครับใส่4นะครับ มันนี้เก่งเลยนะ ต่อไปเป็น Prismatic Prisma นะครับใส่4ครับผม แล้วก็เป็น Prismatic Blade 2ครับ ต่อไปก็เป็นตัดเฟส2นะครับผม แล้วก็เป็น Asterism Effect นะครับ2ใบครับผม แล้วก็เป็น Dispersion 2ครับ Shining Rain ครับผมตัดเวทนะ2ใบครับ Star Jack Boost 2ใบครับEnhancement 2ใบครับ Star Believer 2ใบครับผม ต่อไปก็เป็น อันนี้การ์ดที่ผมให้เพื่อนเขายืมนะ ก็เป็น Recover Well นะฮะ2ใบครับผม ต่อไปส่วนสุดท้ายก็เป็นไอเทมนะครับผมไอเทมก็ Crystal Crescent Gift นะ4ใบนะครับผม จุบ ก็ส่วนตัว deck ก็มีเพียงเท่านี้อะครับ เป็น deck ของผมแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ deck ของเพื่อนที่ผมมา ช่วยเขาจัดนะ เอามาจัดให้มันดูแบบเป็น deck ที่สมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมนะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนะ เป็นตัวอย่างในการจัดนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนอีกทีนะฮะ <laughs> ที่มาช่วยในการทำคลิปในครั้งนี้นะครับผมก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ